ค่ะวันนี้อ้อมมาเที่ยวสวนบวกหาดเชียงใหม่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆสดๆค่ะ มาฝากนะคะใครอยู่เชียงใหม่มาเที่ยวนะคะ เชียงใหม่ค่ะ สวนบวกหาด ดอกไม้สวยมากค่ะ สวยมากๆค่ะโอ้ ตรงนี้ดอกไม้จริงๆนะคะ ดอกไม้จริงๆเลยนะคะ กล้วยไม้ค่ะ เนี่ยกล้วยไม้ค่ะ สดจริงด้วย ดอกจริงทุกต้นนะคะ ว้าว วันนี้อ้อมสวยค่ะ อยู่กับดอกไม้สวยๆ สวยมากๆค่ะ ว้าว ว้าว สวยจังเลย ว้าว ดงพญาดอกกล้วยไม้ค่ะ ว้าว สวยมากค่ะ สวนบวกหาดทั้งสวน จะเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่ต้องมาดูภาพจริงนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน สวยมากจริงๆค่ะ ว้าว